เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วง Open Box นะครับเป็นช่วงที่ผมและก๊อฟจะนำพาอุปกรณ์ไอทีมาฝากคุณผู้ชมนะครับวันนี้ก๊อฟ
วันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกบกว่าผมจะแนะนำคอมพิวเตอร์ 2 in 1 ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นใหม่จากทาง
ฮะ
Dell
มัน 2 in 1 ยังไง Dell อะไรเหรอ
Dell Venue 11 Pro ครับ
Dell Venue 11 Pro แล้วมัน 2 in 1 ยังไงฮะ
ก็คือมันสามารถเป็นตัวเองเป็นแท็บเล็ตครับ
อ๋อเมื่อครู่ยังตั้งอยู่แบบว่าตั้งได้นะครับ
เป็น ในส่วนของโน้ตบุ๊กได้
อ๋อโอเค
เวลาถ้าเกิดจะใช้งานใช่ไหมครับ
นะครับผม
ตัวนี้ก็ทำให้เราสามารถใช้งานได้ 2 แบบ
ดีครับ
นะฮะต้องบอกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมก็คือเดี๋ยวนี้ไลฟ์สไตล์ของบกต้องมาทำงานนอกสถานที่
ฮะ ฮะ อย่างนี้ผมออกมานะครับนั่งทานกาแฟกินขนมนมเนยนะฮะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ ชิลๆอย่างนี้ ปัญหาที่เจอก็คือในส่วนของน้ำหนักถูกไหมบก
น้ำหนัก
นะครับโน้ตบุ๊กโดยส่วนมากน้ำหนักเยอะ
ผมบางทีแบบหิ้วจนกล้ามขึ้นเนี่ย
นะฮะซึ่งตัวนี้ support ในส่วนของคีย์บอร์ดแล้วยัง support ในตัวของ
อ๋อครับ
Dell Stylus
อ๋อเหรอครับ
Active นะครับตัวนี้ก็คือสามารถเขียนลงไปหน้าจอได้เลยอย่างบกอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นเลยฮะ ครับ
จดบันทึก
อ๋อเวลาผมเขียนข่าวสัมภาษณ์นู่นสัมภาษณ์นี่
ก็ต้องบอกว่าในตัวนี้ก็สามารถรองรับได้ทั้งสองแบบก็คือสามารถเป็นทั้งในส่วนของการพิมพ์งานก็ได้จดบันทึกก็ได้นะครับ
ฮะ ครับ
ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับสเปคไม่ธรรมดาพอสมควร
ครับ ไม่ธรรมดาเหรอฮะ
เพราะหน้าจอเนี่ยเขาเป็น 10.8 นิ้ว
โหก็กว้างอยู่นะครับ
แต่ความละเอียดเขาเป็นแบบ Full High Def นะครับบก
นี่แสดงว่าดูหนัง Full HD ได้เลย
สบายๆครับบก
โอเค
นอกจากนั้นแล้วนะครับที่สำคัญก็คือโปรเซสเซอร์ที่เขาใช้เป็น
ครับ
Intel ตระกูล Core M
พอเอ็ม
5Y10 นะครับจริงๆต้องบอกเขามีหลายตัวแหละแต่ว่า
หลายตัว
จริงๆ Core M เนี่ยเป็นตระกูลที่เรียกว่าสูงกว่า Atom เป็นตระกูลของ
อ๋อ
CPU ที่เป็นตระกูลเหมือนกับ Core i
โอ้โห
แต่ว่าเน้นในเรื่องของประหยัดพลังงาน
ความรู้เลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเป็นความรู้
มาพร้อมกับแรม4 กิกครับบก
นะครับ
จริงๆมีทั้ง4 กิกและ8 กิกแล้วแต่รุ่นนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเรื่องของฮาร์ดไดรฟ์เป็นแบบ
ครับผม
Solid State
อ๋อเร็วดิ
เร็วแน่นอนครับเพราะว่าต้องการเป็นแท็บเล็ตไง
นะครับ อ๋อใช่
ต้องการแท็บเล็ตก็ความเร็วในการตอบสนองสำคัญเหมือนกันถูกไหมครับ
ฮะ
ในเรื่องของการทำงาน
ครับ
ซึ่งบกรู้ไหมว่าผม benchmark ตัวในส่วนของตัวนี้
เป็นยังไง AnTuTu ฮะ
AnTuTu นะครับต้องบอกว่าใช้งานได้พอดีพอสมควรเลย นะครับอยู่ที่คะแนนอยู่ที่ 40,182 คะแนน
โอ้ยนะครับผม
ก็สูงนะถือว่าจัดเป็นสมาร์ทโฟนระดับเขาเรียกบนๆเลย
ฮะฮะ
นะครับนอกจากนั้นแล้วครับบก
ครับ
ที่สำคัญของรุ่นนี้ผมว่าบกต้องชอบแน่นอนเลย
อะไรฮะ
สามารถรองรับการ ใส่ซิมได้แบบ 4G
อ๋อ ใส่ซิมได้ด้วย
ใช่ครับ
เรียกว่าโทรศัพท์ได้เลย
ใช่ก็คือจริงๆก็ต้องบอกว่าไม่ถึงโทรศัพท์เพียงแต่ว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ต
นะครับ อ๋ออินเทอร์เน็ต
แต่ถ้าบกอยากจะชอบโชว์ก็คือ Skype ไง
Skype
video conference
ใช้โปรแกรม LINE โทรก็ได้นี่
ใช่ครับตอนนี้ก็
อ๋อเพราะมันต่ออินเทอร์เน็ตได้นะฮะ
ได้ครับตอนนี้ก็สามารถรองรับอีกอันหนึ่งที่บกต้องถูกใจ
ครับผม
กล้องครับกล้องเข้ามากล้องหลัง
อ๋อเหรอ
บกทายที่ว่ากล้องโดยส่วนมากถ้าเป็นแท็บเล็ตพวกนี้จะประมาณเท่าไหร่
ประมาณสัก 5-6 ล้านมั้ง
8 ล้านครับ
โอ้สูงขนาดนั้นเลยครับ
ตัวนี้ใช้เป็น 8 ล้านพิกเซลนะครับกล้องหน้าเนี่ยนะครับ2
ดีฮะ
ล้าน
ครับผม
ก็รองรับในส่วนของวิดีโอคอลก็ได้หรือการถ่ายรูปแต่ที่น่าจะถูกใจอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของผมเองเนี่ยก็คือวัสดุครับ
อะไรฮะ ทำไมครับ
วัสดุของเขาตัวขอบเนี่ยจะเห็นว่าเขาดีไซน์แบบโค้งมนถูกไหมครับบก
โค้งมนโค้งมน
โค้งมนแต่ว่าโค้งมนเนี่ยเป็นโลหะ
เป็นโลหะนะฮะ
นะครับ นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ
อืม
soft touch ก็คือเป็นตัว soft touch เป็นยางทำให้จับและถนัดมือ
อ๋อ เออไม่ลื่นไม่ลื่น
ไม่ลื่นไม่ฮะเวลาเหงื่อไง
เหงื่อ
ปัญหาคือเวลาถือไปนานๆเนี่ยเหงื่อมันออก
มันแล้วมันในนี่เนาะ
ใช่นะครับอันนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับ
นะครับ ครับ
ทำให้เวลาใช้งานจะคล่องตัวมากขึ้น
อืม
นะครับ
นะครับ
นอกจากนั้นแล้วต้องบอกว่าตัวนี้นะครับ
ฮะ
ยังมาพร้อมกับในเรื่องของตัวคีย์บอร์ด
นี่ไง
นี้เป็น slim keyboard นะครับ
โอ้บางเฉียบ
บางมากนะครับทำให้เหมาะกับการใช้งานแล้วเวลาเชื่อมต่อเมื่อกี้ที่เราเชื่อมต่อง่ายมากครับบก
นะครับ ครับ
มันเป็นแบบแม่เหล็ก
มีแม่เหล็กดูดนะฮะนี่ชัดเจน
ใช่ครับ นอกจากนั้นก็คือ
นะครับ
น้ำหนักเนี่ยต้องบอกตัวเครื่องนะครับต้องบอกเฉพาะตัวเครื่องก่อนนะ
ครับ
ประมาณ720 กรัมนะครับ
ตัวเครื่องเดียวนะอ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าบกครับจริงๆตัวนี้คีย์บอร์ดจริงๆเนี่ยเขาชื่อว่า
ครับ
Dell Tablet Keyboard Slim นะ
อืม
ซึ่งตัวนี้จริงๆต่างประเทศเขาขายแยก
อ๋อต่างประเทศขายแยกเหรอ
ใช่ครับเขาไม่ได้แถมมาแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเขาแถมมาพร้อมกับตัวเครื่องนะพร้อมกับไอตัว Dell Active Stylus
เอาเหรอฮะเพิ่งรู้เลยนะ เนี่ย อ๋อ
เพราะด้านหลังจริงๆถ้าบกเห็นนะจะมีตัวของช่องใส่นี่ครับปากกา
ครับ นี่ไงตรงนี้เนาะ
นะครับซึ่งทำให้เวลาพกพาใช้งานอย่างที่บอกแล้วเหมาะกับบก
ครับ
นะครับพกไปไหนก็เขียนได้พิมพ์ได้สะดวกสบาย
อืม ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างสะดวกในการใช้งานนะครับ
มา และอย่างที่บอกว่าตัวนี้มันค่อนข้างก็คือเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนทำงานรุ่นใหม่นะครับปรับระดับวางตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เลย นะ นี่ไง
บกก็พิมพ์ได้ใช่ไหมครับ
เออ
นอกจากนั้นแล้วอย่างที่บอกครับตัวนี้มาพร้อมกับ
ครับ
Windows 8.1 ครับบก
อ๋อมี Windows 8.1นี่ไง
ที่เราเห็นอยู่ รองรับการอัปเกรดเป็น Windows 10 ด้วยนะครับ
เหรอครับ
ถ้าเราอัปเกรด Windows 10 ก็จะง่ายในเรื่องการใช้งานต่างๆเพิ่มขึ้น
ดีงามครับ
นะครับ ก็เรียกว่านอกจากนั้นแล้วที่ผมว่าน่าจะถูกใจสำหรับ
ฮะ น่าจะถูกใจ
บกอีกนิดนึง
อะไรฮะ
ก็คือเรื่องของ warranty ครับ
วารันตีเป็นไงฮะ
ประกันของทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดเป็น Dell ก็คือต้อง onsite ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โดยส่วนมาก onsite service ก็1ปีปกติแต่ตัวนี้มาพร้อมกับอีกประกันหนึ่งครับประกันเขาชื่อว่า
ฮะ
Dell Accidental Damage
อ๋อเป็นเกี่ยวกับพวกอุบัติเหตุ
ถูกต้องครับแล้วเกิดเครื่องนี้ถ้าเกิดบกเผอิญไปทำตก
โอ้ ผมก็จะต้องแบบว่า
หน้าจอแตกหรือน้ำหกใส่
ครับ
เคลมได้
เคลมได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับซึ่งเคลมแบบ onsite ด้วยนะเรียกเขามาเขาก็จะมา onsite ให้ด้วย
อื้อฮือ
นะครับ นี่แหละครับคือ Dell Venue 11 Pro ที่เรามาเปิดกล่องกันในวันนี้ครับ
ครับผมเอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการ Ad Inbox นะครับเรานำเสนอข่าวสารทางด้าน IT นะครับแอปพลิเคชันรวมทั้งอุปกรณ์ IT อย่างตัวนี้นะฮะมาแสดงให้กับคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดท่านใดมีคำแนะนำติชมรายการนะครับเชิญได้ที่แฟนเพจที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ
อย่าลืมนะครับติดตามชมพวกเรานะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดิมครับ 3 ทุ่ม 45 ถึง 4 ทุ่มทางช่อง MCOT Family หมายเลข 14 ระบบเคเบิลและดาวเทียมหมายเลข 24 นะครับวันนี้พวกเราสองคนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมว่ามันคล่องตัวดีนะก๊อฟเพราะว่าเวลาเราดึงไปไหน